สวัสดีครับผม วันนี้แปลเพื่อนๆมาชมการแข่งโคมลอยไฟยักษ์นะครับ ณ วัดถ้ำขุมทรัพย์จามเทวีลำปางเด้อเพื่อน รางวัลนะครับ รางวัลค่อนข้างเยอะเลยเด้อวันนี้นะ รางวัลเกียรติยศโคมหลวงนะครับหมื่นบาทครับผม ส่วนรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งนะครับเจ็ดปอนด์นะครับ ที่สองที่สองนี่หกปอนด์เด้อเพื่อนเด้อ ส่วนที่สามนี่ก็ห้าปอนด์นะครับผม อาเดี๋ยวไปชมบรรยากาศครับผม อลังการขนาดเด้อ
ทีมที่หนึ่งนะครับทีมรองของจากจังหวัดเชียงใหม่พร้อมหรือยังครับสำหรับคณะกรรมการนะครับเกณฑ์การตัดสินนะครับเราให้ได้ทั้งหลายรูปแบบนะครับความสวยความงามนะครับความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ นะครับ การขึ้นของโคมไฟนะครับลูกเล่นต่างๆของดอกครับหนุมานนะครับหนุมานนะครับออกมาแล้วนะครับ
เอาแล้วเนอะจะขึ้นแล้วเนอะ เอาละแข่งติ้งๆกันไปเดี๋ยวนี้
เตรียมนะครับอุปกรณ์นะครับตอนนี้นะครับจุดแล้ว
เอาละครับปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ
ขึ้นแล้วนะครับปล่อยขึ้นแล้วนะครับ
เอาแล้วปล่อยแล้วครับดูแล้วครับดูเลย
ช่วยกันนะครับช่วยกัน
เอาละว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ส่งกำลังใจกำลังเชียร์ให้ด้วยนะครับหนุมานขึ้นไปแล้ว
อยู่ที่คณะกรรมการเนอะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว นะครับดอกไม้ไฟเริ่มลงมาแล้วนะครับถึงพื้นดิน นะครับคณะกรรมการดูด้วยนะครับ การขึ้นตรงนะครับการดอกไม้ไฟนะครับ สวยงามขนาดไหนนะครับ ขึ้นแล้วนะครับส่งกำลังใจกำลังเชียร์ด้วย สวยงามนะครับตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับลูกที่หนึ่งนะครับ สำหรับรองของนะครับลูกที่หนึ่งขึ้นไปแล้วนะครับคณะกรรมการ ที่ให้คะแนนนะครับดูด้วยนะครับ ทีมที่สองครับทีมที่สอง ทีมที่สองเมียนายังมาอยู่ออกมาได้เลยครับ ทีมที่สองนะครับแก้ไขเป็นตีเล็กจากเชียงใหม่ครับตีเล็กครับ ตีเล็กออกมาได้เลยครับตีเล็ก ครับคณะกรรมการนะครับดูด้วยนะครับสายตาให้สุดสายตาเลยนะครับ ลูกเล่นยังมีเรื่อยๆนะครับน้ำตกกำลังไหลออกมา
ปูมีตาข้างพวงแต่ทำไม
สวัสดีครับเอฟ ซี ครับ
นะ
หัวปู
ครับ
ดูอยู่เหรอ
มันไม่มี
ครับ
ช่องอะไร
เอ่ออะไร ชื่ออะไรสักอย่างนะครับ
อ่าเดี๋ยว เอฟ เจ เอฟ ซี ครับผม โอ้ยใหญ่อลังการเด้ออลังการขนาด
ลูกที่สองนะครับ ตีเล็กการจุฬานะครับตีเล็กการจุฬาตอนนี้ประดับประดาด้วย ลูกเล่นต่างๆนะครับดอกไม้ไฟนะครับเชิญชมได้เลยนะครับกรรมการ นะครับคณะกรรมการนะครับโชว์ความสวยงามขึ้นแล้ว ช่วยกันเชียร์ครับช่วยกันเชียร์ปรบมือเชียร์หน่อย เชียร์หน่อยครับเชียร์หน่อยขึ้นแล้ว สวยงามครับสวยงามมากเลยนะครับ ดูตามนะครับดูตามคณะกรรมการนะครับ
บอกรักเพื่อแลก ทิมความแตก
ลูกใหญ่ๆนะครับขึ้นไปแล้วลูกที่สองนะครับ
กี่ลายที่เสียหลัก
ตีเล็กการจุฬานะครับตีเล็กการจุฬา ลูกเล่นออกมาแล้วนะครับ
เอารักของพี่
ความสวยความงามนะครับออกมาแล้วนะครับ
ราคามันมีค่าสูง ความรักละเลอ น้องไม่เข้าร่วมลุงชุน ผ่านมาช้ารู้ หัวใจน้องเจ็บพอแล้ว
ครับคณะกรรมการนะครับดูด้วยนะครับความสวยความงามของ ดอกไม้ไฟนะครับ ลูกนี้นะครับลูกที่สองนะครับตีเล็กการจุฬานะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ นะครับสวยงามมากนะครับ
อ่าละทีมลำปางขึ้นแล้วครับผม
ร้องมานอกบอกเคยออกเทปทั้งปี จ้างดนตรีคนจน
กำลังเตรียมแล้วนะครับเตรียมแล้วใกล้แล้วนะครับพี่น้องจังหวัดลำปางนะครับเป็นกำลังใจกำลังเชียร์ด้วยนะครับ กำลังตกแต่งนะครับกำลังขึ้นแล้วนะครับใกล้แล้วนะครับ
เอาแล้วจะขึ้นแล้วเฮ้ย
แถวนี้มีไหมเอ่ย
ครับตกแต่งแล้วนะครับ
อยากเจอคนจริงใจมี
เอาแล้วครับผมปาลาเดอร์ปาลาเดอร์
เจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ครับขึ้นแล้
ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วครับผม
ว ปรบมือให้เป็นกำลังใจกำลังเชียร์ด้วยครับลูกเล่นต่างๆนะครับขึ้นไปแล้ว นะครับทีมจากวัดสำเภานะครับจังหวัดลำปางนะครับ เป็นสายขึ้นไปแล้วนะครับลูกเล่นต่างๆนะครับขึ้นไปแล้วนะครับคณะกรรมการนะครับช่วยดูด้วยนะครับ สีสันลูกเล่นต่างๆนะครับดูด้วยนะครับ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อ้าวโอ้โห
อยากมีใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมอ่ะ
ครับคณะกรรมการนะครับดูด้วยนะครับความสวยความงามนะครับการขึ้นของโคมไฟนะครับ สีสันนะครับออกมาแล้วนะครับ
โอ้ โอ้
ความรักเราพา จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตา ทำไมรักมาเข้าตามืดมัว มองอะไรเขาดีไปทั่ว ดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวคงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
ครับความสวยความงามเห็นออกมาแล้วนะครับ
เขามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบที่ไรก็ได้ในใจนึกเจอ ฝากเพลงลอยลงมา
โอ้ลูกเล่นหมดเลยลูกเล่นเขาแท้เลย
ความรักมาต้องตาเสนอ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ผู้ชายหล่อเราคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอเธอคงจำฉันได้นะเธอ
โอ้ลูกเล่นสุดยอด
คนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอลึกไว้ในสายตา
คงเหงา นับจากวันนี้ ลบใจ ก็ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ ขอเป็นกำลังใจ กับลูกที่สี่ ความคิดถึง มาคอยทุกนาทีใจ มาคอยซ้ำเติม ยามที่เธอหวั่นไหว
ครับใกล้แล้วนะครับ บุญหล่นทับนะครับจะหล่นทับตรงไหนนะครับอ้าวขึ้นแล้วนะครับปรบมือเป็นกำลังใจกำลังเชียร์ด้วยครับขึ้นไปแล้ว นะครับ ลูกเล่นนะครับจุดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับคณะกรรมการ นะครับความสวยความงามนะครับการขึ้น นะครับขึ้นตรงนะครับ เดี๋ยวลูกเล่นนะครับดูลูกเล่นว่าจะขนาดไหนนะครับ ลูกที่สี่นะครับลูกที่สี่ บุญหล่นทับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับออกมาแล้วนะครับความสวยความงามของ ลูกเล่นต่างๆนะครับดูด้วยนะครับ ท่านที่มีบุตรหลานนะครับดูด้วยนะครับลูกไฟเยอะมากนะครับ
ความคิดถึง มาคอยทุกนาทีใจ มาคอยซ้ำเติม เพราะยามที่เธอหวั่นไหว
นะความสวยความงามคณะกรรมการนะครับดูได้เลยนะครับ
ไม่ไหวเป็น
สวยงามขนาดไหนนะครับลูกไฟลูกเล่นนะครับ สีสันต่างๆออกมาแล้วสวยงามนะครับ ความสวยความงามนะครับเสียงปรบมือ
งาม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 เลยเจ้า
เป็นกำลังใจกำลังเชียร์ให้กับ ทีมบุญหล่นทัพจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สมกับที่ข้ามดอยขุนตาลมานะครับวันนี้ครับสำหรับ ลูกนี้นะครับเด็กกลางทุ่งนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นกำลังใจกำลังเชียร์ด้วยนะครับตอนนี้กำลัง เร่งนะครับ
จะขอ
อ้าวขึ้นแล้วนะครับปล่อยแล้วปรบมือเป็นกำลังใจกำลังเชียร์ด้วย นะครับช่วยกันครับช่วยกันส่งกำลังใจขึ้นแล้ว นะครับคณะกรรมการนะครับดูด้วยนะครับ การจุด นะครับ การตกแต่งนะครับ ดูแสงสี ดูการขึ้นนะครับคณะกรรมการนะครับ ลูกใหญ่นะครับขึ้น สวยงามนะครับ คอยดูด้วยนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงนะครับท่านดูลูกหลานของท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวลูกไฟลูกเล่นต่างๆนะครับก็จะลงมานะครับ
ไอ้ที่แปลงบอลลูนลงยูทูบแม่นล่ะ แปลงบอลลูนลงยูทูบหรือเปล่า
แม่นแล้วครับ
The โฮนะ
ส่งกำลังใจกำลังเชียร์นะครับไปขึ้นเต็มที่เลยนะครับ
มันก็มาค่าเป็นเหลี่ยมไปหน่อยเนอะ
ครับ ต้องอันนี้หน่อยเนาะ
อ่าเอา ฮะ
ต้องแต่งอันนี้หน่อยเนาะ
ต้องสโลปหน่อยพอดีตู้กับอยู่แต่ไอ้ที่มันแปลงอันนี้ไอ้เจมส์นะโคมลอยน่ะตู้อยู่พุ่น ที่เปิ้นสอนลงยูทูบมันนะ
มาแล้วนะครับเริ่มออกแล้วนะครับ
เปิ้นมันต้อง
หาลูกเล่นต่างๆนะครับ
ลบเหลี่ยมหน่อย
ออกแล้วนะครับความสวยความงามอยู่ตรงนี้นะครับความสวยความงาม
ถ้าแต่งมาละเป็น
เอา
นะครับลูกเล่นต่างๆ นะครับแสงสีเสียงออกมาแล้วนะครับ
โอ้
สวยงามนะครับสวยงามในค่ำคืนนะครับ และเห็นความสวยความงามนะครับเปรียบเทียบได้กับหลายๆลูกนะครับ คณะกรรมการหนักใจแล้วนะครับตอนนี้ คณะกรรมการนะครับ ความสวยความงามไม่แพ้กันเลยนะครับทีมงานจากจังหวัดเชียงใหม่ นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่นำโคมมา แข่งขันที่วัดถ้ำขุมทรัพย์แห่งนี้นะครับ
โอ้
สวยงามครับสวยงาม ปรบมือด้วยครับปรบมือด้วยกำลังใจ นะครับสวยงามมากนะครับโอ้ นะครับ ทีมงานจากเชียงใหม่นะครับ เด็กกลางทุ่งนะครับ อ่า ทำมาได้สวยงามมากนะครับลูก
โอ้งดงามครับผมงดงามงดงาม
ไฟนะครับสีสันต่างๆ อ่าเตรียมได้เลยนะครับตีเล็กครับตีเล็กจากเชียงใหม่นะครับออกมาได้เลยครับ
สุดยอด เอาละครับ
เดี๋ยวที่ไรจิตใจเต้นรัวแกงเพลงอย่างเพลงอย่างของมา
ลูกสุดท้ายเด้อ
กลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ
เตรียมตัวได้แล้วนะครับสำหรับตีเล็กนะครับ
ฉันคอยคอยเธอ อย่างนี้เล
ความพร้อมนะครับเต็มที่แล้วนะครับ
ย ให้คอยนานนานมาสงสารรู้มาตีเล็กเล็กเลย
ตีเล็กนะครับตอนนี้ตีเล็กทีมที่ ทีมที่หกนะครับตีเล็กทีมที่หกกำลังจะขึ้นแล้วนะครับ
อ้าวฉันคง
ปรบมือเป็นกำลังใจกำลังเชียร์นะครับ
เองจะบ้า ตาย ไอ้ยัง อ้าวพอว่าพอว่าเอาละ
อ้าวขึ้นแล้
ไปแล้ว
ว นะครับอ๋อลูกเล่นเยอะแยะเลยนะครับขอให้ดูด้วยนะครับกรรมการ
ที่ยิ้มมา
นะครับ คณะกรรมการตรวจดูด้วยนะครับลูกเล่นต่างๆถือว่าเยอะแยะเลยนะครับ
มันดังโลกนี้สดใส ขึ้นทันตา
ขึ้นได้สวยงามนะครับ
ในช่วงเวลา
ช่วยกันนะครับช่วยกันลุ้นนะครับลุ้น
ที่ต้องการ
ลุ้นที่สีสันนะครับ
เข้าใจ สักคนนะ
ลูกไม้ลูกไฟนะครับลูกเล่นต่างๆ
ขอเสียงไว้เลย
ทีมนี้นะครับตีเล็กจากเชียงใหม่นะครับตีเล็กจากเชียงใหม่ นะครับ
นั่งแล้วเพลงอย่าง
กรรมการนะครับตรวจดูด้วยนะครับเริ่มแล
เพลงกูอ่ะ
เอาแล้วครับผม
้ว
เพลงกูอ่ะ
ออกมาแล้วนะครับสีสันนะครับ
ไม่ใช่เพลงกู เพลงอย่างนอกเพลงอย่าง
สีสันต่างๆนะครับออกมาแล้วนะครับขึ้นไปสูงเลยนะครับ สวยครับสวยงาม
โอ้ สุดยอดโอ้
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วปรบมือเป็นกำลังใจด้วย
เพลงอย่างเพลงอย่างเพลงอย่างเดี๋ยวเพลงว่างนี่ เพลงว่างเพลงว่างเพลงอย่าง เอา ไอ้เหรอ
ดูนะครับคณะกรรมการนะครับความสวยความงาม
หัวเก้าเพียเก้าเหรอ
นะไม่แพ้กันเลยนะครับลูกนี้ตีเล็กจากเชียงใหม่นะครับ สวยงามมากนะครับขึ้นมาแล้ว
ผู้เบา
ทีมต่อไปนะครับเมียดายังมาอยู่นะครับเมียดายังมาอยู่ นะครับเตรียมตัวออกมาได้เลยนะครับ
นี่เอาเพลง เจ้าราคา
โอ้มันได้เหมือนแบบ
เจ้าราคาเจ้าราคา
ครับสวยงามนะครับโอ้โห มาแล้วนะครับ ลูกเล่นต่างๆ
ไม่ได้เอาเมียมาเลยละตอนนี้ มันมีเนื้อนะ เพื่อนมันเยอะผัวเมีย ไอ้จะไม่เอามา พี่น้องบ้านเราเด้อจำตีเด้อ
อ๋อเพื่อนนี่แกนสุดท้ายแต่แล้วครับผม
งำหางมองหา
เมียด่ายังมาอยู่เด้อ
คนดีมาเอาเพลงเคยป่อ ดิ เอาเพลงอย่างเอาเพลงอย่าง
วัดถ้ำขุมทรัพย์ของเรานะครับจะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับแล้วก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่ นะครับปีนี้นะครับเจ็ดทีมนะครับ ก็ได้รับความ เอื้อเฟื้อสนับสนุนนะครับจากทางเชียงใหม่มาอยู่หกทีมนะครับ แล้วก็ทีมลำปางอีกหนึ่งทีมนะครับ
โอเคนะครับก็ ตะการลามากครับสำหรับทีม
อ้าว แล้วนะครับทีมนี้นะครับเมียดายังมาอยู่นะครับ
ของ อ่า
คณะกรรมการนะครับเตรียมปล่อยแล้วนะครับ
อ้าวไป
ปรบมือครับปรบมือเป็นกำลังใจกำลังเชียร์ขึ้นแล้
โอเคครับ
ว
ครับโอเค
เอาแล้วนะครับเอาแล้วขึ้นแล้ว
ไป อ้าวไปดีว่า สวยมาก
นะครับดูนะครับดูลูกไฟนะครับ
สวยมาก
สีสันจะขนาดไหนนะครับลูกสุดท้ายแล้ว
ครับผม
นะครับเมียดายังมาอยู่ อ้าว
อ่าสวยมากนะครับ เอา ดูนี่สวยงาม
อ่าเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วสีสันนะครับสีสันออกมาแล้ว
มันจะมา อ่า จะสวย
นะครับความสวยความงามเริ่
อ่าโอ
ออกมาแล้วนะครับ
สวยงามมากครับ โอ้โหตะการตามากครับ โอเคครับ
อ่าเห็นไหมครับเห็นสีสันออกมาแล้วนะครับ
ตามมากครับ เอาสำหรับ
คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการช่วยดูด้วยนะครับ
โอ้
สีสันออกมาแล้วนะครับ
โอเคครับโอเคโอเคเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ โอ้
ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว ความสวยความงามบนท้องฟ้า
เอา ตำแหน่งที่หนึ่งเออยู่ที่ใครครับ
ครับทีมนี้เมียดายังมาอยู่นะครับทีมสุดท้ายนะครับออกมาสวยงามนะครับ
โอเคครับสวยงามมากครับ
สีสันสวยงามออกมาให้เห็นแล้วนะครับ เป็นกำลังใจกำลังเชียร์นะครับ
ใครจะได้ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ สวยมากครับสวยมากครับ
ความสวยความงามของลูกไฟ
โอ้โห
นะครับการขึ้นลงของว่าวนะครับของโคมไฟ
ตะการตา เอาโอเค
ดูด้วยนะครับดูด้วยคณะกรรมการนะครับไม่แพ้กันเลยนะครับทีมนี้
เป็นกำลังใจนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
สวยงามครับสวยงาม
เป็นเป็นกำลังใจกำลังใจครับ
ไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ละทีมจากจังหวัดเชียงใหม่ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานจากเชียงใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ หกทีมนะครับที่ได้ นำโคมไฟมา แข่งขันในวัดถ้ำขุมทรัพย์แห่งนี้นะครับ ครับเดี๋ยวคณะกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนนะครับรวบรวมคะแนนอยู่
ครับก็ขอขอบคุณไอทีมงานจากเชียงใหม่นะครับ ผม
นะครับอดใจรออีกนิดนึงนะครับอดใจรออีกนิดนึง
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับเพราะว่า
โชคดีโชคดี
ทางคณะกรรมการหนักใจมากเลยนะครับทีมที่ได้ที่หนึ่งได้แก่
ครับผม
เด็กกลางทุ่งจากจังหวัดเชียงใหม่ครับขอเรียนเชิญได้เลยครับรับป้ายด้วยนะครับ ช่างภาพนะครับเก็บภาพเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณมากเลยนะครับทีมงานเด็กกลางทุ่ง ต่อไปนะครับต่อไปรางวัลชนะเลิศนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้รับโล่เกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาท ครับต่อไปนะครับรางวัลที่สามนะครับรางวัลที่สามก็คือ ได้รับโล่เกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน หกพัน บาทนะครับได้รับการสนับสนุนจาก เจ้านายฝ่ายเหนือเหมือนกันนะครับตระกูลณลำปาง ทีมที่ได้นะครับก็คือ นะครับทีมตีเล็กการจุฬานะครับจากจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ ครับ รางวัลที่สี่นะครับรางวัลที่สี่นะครับสำหรับการประกวดโคมยี่เป็งนะครับ รางวัลชนะเลิศลำดับที่สี่นะครับได้รับโล่เกียรติยศและเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาทนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายฝ่ายเหนือตระกูลณลำปางนะครับ ทีมที่ได้ นะครับ รางวัล ห้าพัน บาทได้แก่ตีเล็กจากเชียงใหม่นะครับอีกหนึ่งทีมนะครับ ครับขอเชิญตัวแทนนะครับรับโล่รางวัลแล้วก็เงินรางวัลจากท่านพระอาจารย์นะครับราชกูลณลำปางนะครับ ช่างภาพนะครับช่างภาพบันทึกภาพด้วยนะครับ ยกยกถ้วยขึ้นอีกนิดนึงเออให้มันเสมอกัน โอเคครับผมรับเงินรางวัลพร้อมกับโล่เกียรติยศนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากสำหรับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ ทีมงานโคมจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดลำปางนะครับ ก็ขอให้ท่านเดินทางนะครับกับภูมิลำเนาของท่าน โดยสวัสดิภาพนะครับ คิดว่าปีหน้านะครับเราจัดอีกนะครับคงจะได้รับการสนับสนุน จากท่านนะครับที่จะได้นำโคม มาร่วมแข่งขันในวัดถ้ำขุมทรัพย์แห่งนี้นะครับ
เอาครับเมื่อได้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมที่นี่แหละไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เจ้าวันนี้อย่าลืมสอยดาวด้วยนะคะรางวัลเยอะมากเลยค่ะวันนี้อ่ะน้องกบมาละ จางมาเลยจ้ะ อ่าหน่อยจ้า